เวลาจิตมีความทุกข์นะ จิตมันก็จะหนีทุกข์ นี่หนีทุกข์มันหนีไม่ได้อะ ทุกข์มันเป็นของประจำโลก หนีตรงไงก็หนีไม่พ้นนะความทุกข์นะเพราะโลกนี้มันคือตัวทุกข์ ให้เราดูไปนะจิตเราไม่เป็นกลาง ให้รู้ว่าไม่เป็นกลาง ถ้าจิตเราเป็นกลางแล้วไม่ต้องกลัวทุกข์หรอก เพราะทุกข์มันเป็นสมบัติของโลก นี่จิตเราไม่เป็นกลางนะพอเห็นความทุกข์เราก็ไม่ชอบ เราอยากพ้นไปเร็วๆอะไรเงี้ย จิตเราก็เศร้าหมอง ให้รู้ทันจิตที่ไม่ชอบความทุกข์ ให้รู้ทันจิตที่พยายามจะไม่ทุกข์พยายามให้จิตนิ่งๆอะไรเงี้ย รู้ไปเรื่อยๆนะแล้วก็จะดีขึ้นอีก จะทุกข์น้อยลง